ไปต่อเลยไหม
ไปต่อเลยไหม
เติมเติมก่อนเติมก่อน
เฮ้ยรอด้วยดิ
อี พี นี้ก็เป็น อี พี สุดท้ายนะจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้ว
เฮ้ยไปไหน
หกหมื่นเมตรแล้ว
อยู่ด้านนอกกันหมดเฮ้ยลงมาเดี๋ยวมันมีคาวบอย
มาให้ปิ๊ดลองขับบ้างดีกว่า ปิ๊ดไม่ได้ขับเลย
เอ็นเสน่ห์เป็นผมส่วนใหญ่เป็นคุณเบสหรือไม่กับผมอินเตอร์นี่เห็นแบบเขาเงียบๆนี่เขาเป็นมหาเศรษฐีนะ
อ่า ดูดิหกร้อย
ร้อยสิบคิดดูน้ำมันงูมาเอ้ยไอ้ปรินเตอร์ซื้อน้ำมันงูมาเยอะ
เจอหมู่บ้าน
ซื้อน้ำมันงูมาเยอะมาถึง
เจอหมู่บ้าน
เออหมู
ไม่ต้อง
มีหมู่บ้านจอด
เอาแวะไหม
เอาแวะได้แวะ จะเติมกระสุน
อ๋อบอยพี่บอยพี่บอย
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไปต่อไปต่อ
ไม่ต้องแล้ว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 
ไอ้บอยมันติดมา
อืม
มันโดนอะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
มันโดนอะไรไหมอ่ะ
เออ
โดนอะไรอ่ะ
โมโลตอฟผมเอง เราเรารอใช้กับนิโคนิโคอะไรนะ
นิโคลัสเทสลา
เหลือเศษหนึ่งส่วนสี่แล้วน้ำมัน
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเติมมันก็ได้กี่เมตรแล้ว
อืมเอ่อหกพันหกเฮ้ยหกหมื่นหก
โอ้โหหกพันหก
อืม
น้ำมันหมด
เติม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 ให้
มามามาเดี๋ยวเติมให้เดี๋ยวเติมให้เดี๋ยวเติมให้เติมเติมกี่อันดี
ที่สองก็ได้สองสองพอ
สองอันเลย
ปีเตอร์ซื้อน้ำมันงูด้วยซื้อน้ำมันงู
ยังไงเดี๋ยวเอาของไปขายก่อน
ไม่มีอะไรให้ขาย
อืม
เอากระสุน
เออปิ้นปิ้นเตอร์ซื้อกระสุนให้หน่อย เดี๋ยวผมซื้อ bandage ให้เดี๋ยวผมซื้อ
โอเค
bandage ให้วันนี้เราแคมป์ก่อนไหมหรือว่ายังไง
แทมก่อนแทมก่อน
เอ๊ะเอากระสุนอะไรอะ
เราใช้
เอากระสุน
shotgun เราใช้ shotgun
เราใช้ไรเฟิล
คืนมัทฉะ
เมฆบังเมฆบัง
มี
มัทฉะ
เมฆบัง
มี bandage ไว้นะ มี bandage ไว้ใครจะใช้ก็ได้เอาเลย ปิ้นขอน้ำมันงูหน่อย
แต่
แต่ไม่ซื้อแล้วนะ
เหรอ
ตอนเนี้ยตอนเนี้ย ไปไปเอาในด็อกเตอร์ดิเบส
เอา bandage ที่ติดไว้บนรถเอาเอามาติดตัวไว้ก่อนเอาคนละกี่อันดี สองสองเอาคนละสองเอาคนละสอง
นะเดี๋ยวขอติดนี่ก่อน อันเหมือนนี้มันจะมีไอ้นี่มาบัง แล้วก็เอานี่มาบังด้วย เดี๋ยวมันยิงจากข้างหลังถูกไหม
เฮ้ย
เข้ามาข้างในเข้ามาข้างในเข้ามาข้างในเร็วทุกคนเข้ามาข้างใน
อืม
ไม่งั้นเรา
เดี๋ยวขอติดไม้ก่อน
ไปต่อเลยไป หมู่บ้านก็ไม่ต้องไว้
ไม่ต้องแวะละถ้าเราโลภก็เออก็อาจจะนั่นแหละ
ยูนิคอร์นว่ะเออยูนิคอร์นว่ะ
ปลดความเร็ว ยูนิคอร์นเหรอ มีสัก
มีคนเหรอ
ผมคิดนะ
ไหน
ไม่ใช่ว่ะ
จะตายจะตาย
ไอ้ฮิวตัวเองฮิวตัวเองเอ้ยแล้วผมจะกินน้ำมันงูแล้วเดี๋ยวผมจะไปเปิดสะพาน
มาเดี๋ยว
มีน้ำมันงูสามอัน
เดี๋ยวผมขับให้
ไป หรือว่าเราต้องจอดก่อนจอดก่อนจอดก่อน
ทำไม
เดี๋ยวละมันอีกหกชั่วโมงอีกหกชั่วโมงละป่าเราจะไปถึงนั่นก็กลางคืนพอดี จอดก่อนเรารอเช้าพรุ่งนี้เลย ตอนนี้ก็แคมป์ยาว
โอเค เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวตอนนี้ก็แคมป์ไปก่อน
ๆแล้วขึ้นตรงไหนวะขึ้นข้างล่าง
เพราะว่า เราเราอาจจะไปเจอเขาตอน 80,000 เมตรใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเราขับไปก่อนไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวขับไปก่อน เดี๋ยวขับไปก่อน
ไม่อย่าเพิ่งตอนนี้กี่เมตรละดูก่อน
ตอนนี้เจ็ดหมื่นสี่อยู่เลยคุณ ไปอีก
แล้วแล้วกี่โมงกี่โมงกี่โมง
ตอนนี้ตีสามต้องไปอีก
โอเคอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอก่อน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  ขอจะเข้าไปข้างใน ใกล้ถึงแล้วไป ไปต่อ เราเราสามชั่วโมงกว่าเลยนะเนี่ย
เออ
พอหนึ่งก็ชั่วโมงเดียวใช่ไหม
ใช่ ใกล้ถึงแล้ว
เบรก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 
อะไรขึ้น
ข้างหน้าเป็นลังโจรแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่บอยตามพี่บอยตามเรามาอยู่พี่บอยตาม
เฮ้ยพี่บอล บอลข้างหลัง
เดี๋ยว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 ทำทำพี่บอยก่อน พี่บอย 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 อันนี้พี่บอยก่อน ขอใช้แบตเตอรี่ก่อน
ไม่ต้องเก็บแล้ว
ขอใช้ปิ้น
กระสุนผมไม่พร้อมอ่ะดิ
ฮะ
มันมีกระสุนเท่าไหร่
ไม่นะปิ้น
มีเอ่อสิบเอ่อเอ้ยยี่ห้ายี่ห้า
ไปต่อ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 
เพราะว่าแบบเนี้ยน่าจะยิงถึงแล้วแหละ
แต่มันอะยิงถึงไหมเบรกเบรก
สวยลวงสอง
ร่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการตัวด้านในให้
ตอนนี้อยู่ไหน โดนยิงยังโดนยิงเปล่า
นี่ ยังยังยังเดี๋ยวแป๊บนึง ต้องใช้ Holy Water แล้ว
อยู่ด้านนอกหรืออยู่ด้านใน รอก่อนรอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป Holy Water เตรียมก่อน อย่าเพิ่งผมว่าเราอาจจะต้องซุ่มยิงข้างนอก
เตรียม
ยังไม่โดนยิงใช่ไหม
ยังไม่โดนยิงยังไม่โดนยิง โอเค เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
มีแล้วเก็บไป เก็บทั้งหมดที่เก็บได้
ไปเลยไปเลยไปเลย ไม่ได้ยิงไม่ได้
ขโมยเงินแดงก่อน
เฮ้ยเฮ้ยทำไมเจ็บวะ
ก็มันมีป้อมอ่ะ
มันมีป้อมอยู่ตรงนั้น
อ๋อ
มันมีป้อมอยู่ตรงนั้น
เราลืมยิงอันนี้สับเผ่า
ไม่ เรายิงไม่ถึงด้วย ยิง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 ถึงตายละตายละเอาละเอาละกินไปเลยไปเลย
ฝั่งขวาไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่น่ามีแล้ว
เราเอาเราเอามันเราเอาเงินแดงก่อนดีกว่าก่อนที่เราจะไม่ได้เอา
โอเค
เอาเงิน ขอขอด้วยขอด้วย
ขอด้วยขอด้วย
เฮ้ยเฮ้ยมันก็ไม่มีเราอะ
ช็อตกันกระสุนช็อตกันกระสุนช็อตกัน
ว่าง
เย
สาม้นาทีสามนาทีสามนาที
น่าเสียใจ สามนาที แล้วไอตัวบอสนั่นนะ
ตัวบอส ไม่ช่างช่างมันเถอะ
มันน่าจะมาหลังจากที่เรา
โอ้
นี่ได้แปดสิบ
น่าจะชนะแล้วล่ะชนะแล้วมั้ง
ได้แปดสิบ
การเล่นการเล่นครั้งนี้ได้ไปสอง quest
ใช่
ใช่ทั้งซอมบี้ทั้งชนะ
อ่ะ ขอเก็บบอลหน่อยแล้วกัน
อุ้ยระวังระวังมีคาร์บอยข้างหลัง
ชนะมันได้กี่แบงค์มันได้กี่แบงค์วะ
วัด อะไร
คาร์บอยมาเรื่อยๆคาร์บอยมาเรื่อยๆต้องถึงเวลาต้องถึงเวลา
เฮ้ยทำไมมันมีอีกอะ มันมี มี
เราจะทำ quest ค่าห้าสิบเอารอก็ได้
นะ
เฮ้ย นิโคลัสเทล่ามา มันมาคุณ
เอ๊ะ
มันมา
มีถุงทองเปล่า
มันมาจริง
อะไรเกิดอะไรขึ้น
ไอเทล่ามันมา
เฮ้ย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 
อะไรมาอะไรมา
ไอเนี้ยไอเทล่า
ไม่รู้ไม่รู้
คุณ
ไม่ตาย
โอ้ไม่นะ
แล้วใครปินเตอร์อยู่ข้างในต่อปินเตอร์อยู่ข้างในต่อ
ปีลิจิน
ปินเตอร์อยู่ไหนก่อนตอนเนี้ย
อยู่ทำไมตายอ่ะ
กินอยู่ไหน กินอยู่ไหน
อยู่บนสะพาน
อยู่ใน อยู่ในรถ
ปินตายแล้วเหรอ
ปินตายแล้วแต่ยังไม่ตาย แต่อยู่บนสะพาน
โอ้โห
โคตรตึงเครียดอ่ะ
โอ้โห ตึงเครียดมาก เดี๋ยว แวมไพร์คุณ
อยู่ดีๆก็ตาย
แดงเดือด คุณระวังระวัง
โอ้แดงเดือดแล้ว
เดี๋ยวแวมไพร์ warp warp มาละ อีกหนึ่งนาทีคุณอีกหนึ่งนาที ตอนนี้นิโคลัสเทล่ามันกำลังนอนแอ้งแม้งอยู่
ถ้าเราถ้าเราตายเราชนะใช่ไหม
ชนะไหมวะ ไม่รู้เหมือนกัน
กูจะตายกูจะตาย
สิบวิ
อีกสิบวิสิบวิกิดกิดรอไว้
สิบ สิบ แล้ว
สายลบสายลบฟ้าอยู่ที่กิดเห
สี่
ห้าสี่
รอ
โอ้ย
เอ๊ ชนะแล้ว ชนะแล้
วิน
ว
เนี่ยถ้ามันไม่ใช่แดงเดือดอะมันจะชิวกว่านี้แต่
ใช่
ยังโชคดีสติที่เรายังมีสติใช่ไหม
ใช่ใช่ปิ้นปิ้นเราได้ห้าเราได้ห้า quest ใช่ปะ ได้ห้า quest เราเราได้อะไรบ้างได้
เออ
Escape ได้ Bounty Hunter อันนี้ได้นานแล้ว ได้ Zombie Hunter เอาล่ะ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกัน โอเค